สวัสดีครับเราเรียนมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยา วันนี้วิชาสุขศึกษาก็ดำเนินมาถึง สัปดาห์ที่เก้า ยังอยู่ในหน่วยการรู้ที่สามนะครับ การหน่วยการรู้สามก็จะเป็นการเลือกใช้บริการทางสุขภาพ สำหรับวันนี้ครูได้ นำเสนอในเรื่อง การเลือกใช้บริการทางสุขภาพ ก่อนอื่นนั้นต้องแปลความหมายการเลือกใช้ บริการทางสุขภาพ แหล่งบริการก็จะเป็น สถานีอนามัย โรงพยาบาล อำเภอ นะครับ โรงพยาบาลจังหวัด ครับตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ หรือยาสามัญประจำบ้านที่อยู่ในบ้าน ฉะนั้นการเลือก การเลือก ใช้บริการทางสุขภาพคงจะเอาแปลความหมายแบบง่ายๆชาวบ้านชาวบ้าน สถานีเนี่ยอนามัยเนี่ยยังไม่มีการผ่าตัด หรืออาจจะมีการเย็บแผลหัวแตก ครับ นั้น ถ้าบ้านเราอยู่ห่างไกลจากจังหวัดประมาณยี่สิบกิโลเราหัวแตก แต่ต้องเรียนไปที่ ไหนครับโรงพยาบาลจังหวัดไกลไหมครับเสียเวลาไหมครับ ฉะนั้น ถ้าอนามัยสามารถเย็บแผลหัวแตกได้ นักเรียนก็ควรจะเลือก บริการทางสุขภาพสถานีอนามัยใกล้บ้านนักเรียน แต่ถ้าเป็นรุนแรงอย่างนี้ นะฮะก็จะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจะประจำจังหวัดเพราะอะไรครับเครื่องมือ แพทย์ที่รักษา มีความชำนาญเฉพาะด้าน นั่นคือความหมายของการเลือกบริการ ทางสุขภาพ เช่นกันครับ กูมีคลิป ในการเลือกใช้ บริการสุขภาพโดยเฉพาะ บัตรหรือสิทธิ ที่ประชาชน อย่างเราที่ควรจะได้รับจากรัฐ นะครับแล้วนำไปใช้เมื่อเกิดเหตุการณ์ ที่ทุกคนไม่อยากเกิดเหตุเกิดขึ้นอย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพร้อมแล้วไปชมครับ
หรือระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ คือการให้บริการสาธารณสุขด่านแรก ที่เน้นความสนิทแนบแน่นกับชุมชน นำความรู้และบริการสุขภาพที่มีคุณภาพไปสู่ประชาชน คล้ายกับหมอประจำตัวที่รู้จักคุ้นเคยเหมือนญาติสนิท และเข้าถึงได้โดยง่าย Primary Care ดูแลอย่างไร หน่วยบริการปฐมภูมิจะมีแพทย์ที่มีความรู้รอบด้านปฏิบัติงานประจำ ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ให้บริการทั้งในหน่วยบริการที่อยู่ในชุมชน และออกให้บริการประชาชนตามบ้าน โดยจะดูแลสุขภาพทั้งในขณะที่แข็งแรงดีและขณะเจ็บป่วย ให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพที่เฉพาะตัวเป็นรายบุคคล รายครอบครัว และคำแนะนำสุขภาพทั่วไปสำหรับชุมชน เพื่อส่งเสริมให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้ ร่วมกับการดูแลสนับสนุนจากทีมบุคลากรวิชาชีพ Primary Care ดูแลแค่ไหน แพทย์และทีมสหวิชาชีพในหน่วยบริการปฐมภูมิ จะมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพของคนแต่ละคน ครอบครัวแต่ละครอบครัว นอกเหนือไปจากการรักษาโรค โดยจะดูแลต่อเนื่องทั้งยามปกติและยามเจ็บป่วย ทั้งรักษาเยียวยา สร้างเสริมสุขภาพ คัดกรองโรค บำบัดฟื้นฟู และทำนุบำรุงให้สุขภาพดี Primary Care ดูแลโดยใคร ทีมหมอครอบครัวและคลินิกหมอครอบครัว คือทีมหมอประจำตัวผู้ป่วย ครอบครัวและชุมชน ที่ประกอบด้วยแพทย์ผู้มีความรู้หลายด้านเป็นเสาหลัก ร่วมกับทันตแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือบุคลากรทางการแพทย์ และเภสัชกร ซึ่งเป็นการให้บริการทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย โดยไม่จำกัดสภาพความเจ็บป่วย ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ ให้บริการสุขภาพแบบครบวงจร ดูแลอย่างต่อเนื่องสำหรับแต่ละคน ให้มีสุขภาพดี ชีวิตเป็นสุข เน้นการบริการที่เข้าถึงง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ผ่านโทรศัพท์หรือ ไลน์ เพื่อนัดหมาย หรือให้คำปรึกษาสุขภาพเป็นรายบุคคล นอกจากนี้ทีม Primary Care ยังต้องทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อสนับสนุนเสริมพลังให้ชุมชนมีการจัดการสุขภาพได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เกิดเมืองหรือชุมชนสุขภาพดี Primary Care ดูแลด้วยหัวใจ ใกล้ชิดต่อเนื่อง
จากคลิป นี้ก็จะเห็นได้ว่า Primary Care นะครับ การรักษา แบบขั้นพื้นฐานปฐมภูมิ เริ่มต้นจาก หมออาสา อนามัย มีการเฝ้าระวังให้ข้อมูล ดูแลติดตามสุขภาพ ของคนในชุมชนตำบล เหตุการณ์อาการต่างๆ เกินความสามารถก็จะมีการส่งต่อ ไปสู่โรงพยาบาลอำเภอ แล้วก็ติดตามดูแล ใน ดำรงการดำรงชีวิตการเป็นอยู่ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ในคลิปวิดีโอเนี่ย ดูซ้ำๆก็จะเกิดความเข้าใจ ของเรื่อง primary care หรือเทคโนโลยีต่างๆที่มีข้อมูลในการส่งต่อประวัติป่วย นะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ย ได้มีข้อมูลประวัติส่งต่อโรงพยาบาลได้รักษาได้ทันท่วงที แล้วก็ฉุกเฉิน ได้อย่างปลอดภัย นะครับ อาจารย์เรียนดูคลิปไปเรียบร้อยแล้ว นะครับครูก็มีใบงานด้วยนะครับมีใบงานด้วย นะครับดูชมคลิปให้เข้าใจนำความรู้ความเข้าใจจากในคลิปแล้วทำลงไปในใบงาน ครับวันนี้ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ